นี่ก่อน นี่มัน
เดี๋ยวรอสักสิบนาที
อ่ะ ได้ครับ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อน เลื่อย กรีนเวิร์ค กรีนเวิร์ค มันสเปคมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟัง
สี่สิบโวลต์
เลื่อยไฟฟ้า สี่สิบ โวลต์
อ่าใช่ คือตัวนี้อ่า เป็น brushless
ส่วนตัวนี้ brushless
อ่าใช่ แต่ตัวนี้คือเป็น อ่าเป็น top handle
อ่า จับบน
มีแปรงถ่าน
มีแปรงถ่าน
อ่าสาเหตุที่เราทำ brushless เนี่ยไม่ได้เพราะว่าอันดับแรกคือน้ำหนัก
ครับพี่
ตัวนี้ยังจะเป็นจะต้องอ่าใช้มอเตอร์ที่เป็นแปรงถ่านอยู่
เพื่อให้มันเบา
ใช่ใช่
อ๋อ
brushless ตัวนี้อ่ะน้ำหนักจะค่อนข้างเยอะ
อ่า เพราะอันนั้นมันจับหลัง
อ่าใช่ครับ แต่ทีนี้อ่าจุดประสงค์ไม่เหมือนกันก็คือตัวนี้คือขึ้นต้นไม้
ปีนตัด
ใช่ครับ แต่นี้เป็นสี่สิบโวลต์เหมือนกัน
ครับพี่ เดี๋ยวขออยู่ทางนี้ มันจะได้ชัด อ่า มันย้อนแสง อ่ะ สวยนะ
อันนี้ประกอบได้นะ ประกอบได้ลองได้
ได้ครับ
อันนี้ของพี่บอก
มา
อันนี้เป็นของผม
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งสามารถอ่าทดลองแล้วก็เลื่อยได้เลย
รีรีวิวได้
รีวิวได้เลยครับ
ครับ ไอ้ กรีนเวิร์ค มันเด่นกว่ายี่ห้ออื่นยังไงอ่ะ
คือ Greenworks เนี่ยเป็นแบรนด์อเมริกา
ครับพี่
อ่า ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของ อ่า เป็นของเป็นของ Stihl นะ
ครับ
Stihl เป็นเจ้าของอยู่ คือผลิตแบรนด์ อ่า พวกแบตเตอรี่เนี่ยป้อนโรงงานของ Stihl
ครับ
เพราะพวกเนี้ยคือแบตที่อยู่ Stihl ก็คือแบต Greenworks นั่นแหละ
อืม
อ่าใช่ครับ
ทน
อืมทนเรื่องก็คือจุดเด่นมันคือแบตเตอรี่
อื
นี่ไปตามนั้นเลย
ม แล้วปกติของพี่ก็ทำสองโมเดลนี้ที่ได้รับความนิยม
อ่าใช่ครับ เพราะว่าอ่าหนึ่งเราคุมอารมณ์อะไรพวกนี้ได้ เพราะอะไรพวกนี้ไม่แพง
อ่ะฮะ เออ น้ำหนักไม่เยอะพี่เนาะ
น้ำหนักไม่เยอะ
เบาเว้ยพี่
อ่ามาดิโซตัวนี้มาดิโซสามสองห้า
สาม
ไอ้ไม่ใช่อ่าโซ่หนึ่งทับสี่
หนึ่งทับสี่
ของโอริกอน
โอเลกอนหนึ่งทับสี่
อ่าใช่ แต่ทีนี้อ่า
บาร์สิบนิ้ว
อ่าใช่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเฟืองได้ข้างในได้จะเป็นสามทับแปดก็ได้
อ๋อ
เรามีให้ แต่อยากให้ลองใช้ไปก่อน
อ๋อ โอเค เปลี่ยนสเตอร์ตรงนี้นะ หมายพี่เขากำลังบอกว่า
อ่า
ถ้าพี่ไม่ชอบหนึ่งทับสี่ซึ่งเป็นโซ่เล็กสำหรับโซ่ซอยเงี้ย
อืม
พี่ก็เปลี่ยนสเตอร์ตรงนี้ให้เป็นอ่าสามทับแปดได้ แต่ข้อข้อดีข้อเด่นก็ต่างกันนะ
ใช่ใช่
ปีนตัดข้างบนน่ะใช้โซ่ทีๆแบบนี้ดีกว่า ใช่ไหมมันจะได้ไม่เต้น
ใช่ใช่แต่เราก็ต้องยอมรับว่าไอ้โซ่ตัวนี้อ่ะราคาสูงกว่า
ราคาสูงกว่าในอนาคต
ให้ลูกค้าให้เป็นทางเลือก
อ่า ตอนนี้คือพร้อมวางจำหน่ายละ
อ่า
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราอัปเดตให้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า อันนี้คือสิ่งที่ได้ในกล่องก็คือจะเป็นแบตเตอรี่กับตัวชาร์จมาด้วย
อ่า
อ๋อ
ตัวนี้รับประกันสองปีผมเรียน
เฮ้อ
สองปีสองปี
สองปีคือรับประกันอะไรบ้าง
อ่าแบตเตอรี่แท่นชาร์จเครื่อง
อู้
อ่า ยี่สิบสี่เดือนมีใบรับประกันมาให้
มีใบรับประกันให้จากทางเราทางบริษัทเลย
ใช่ใช่
สองปีเลย
เราก็ อ่าเราก็มีพลาดบ้างนะแต่น้อยค่อนข้างน้อยค่อนข้างพอใจ
ครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ น่าสนใจฮะ เลื่อยแบตเตอรี่ กรีนเวิร์ค ที่ เอ่อ มีประกันสองปีนี่หายากนะ หาตัวจับยากนะ
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่ทน ครับ แบตเตอรี่ก็ประกันสองปีเหมือนกัน
ใช่
แล้วได้มากี่ก้อน ก้อนเดียว
อ่าหนึ่งก้อนครับ
หนึ่งก้อน ใช้นานแค่ไหนพี่ คำถามจาก ทางบ้านเลย ก้อนหนึ่งเนี่ย
มันไปประมาณเกือบ
ประมาณก็ได้
สี่ห้า cycle นะ
อ่าการหนึ่งหนึ่งการหนึ่งการชาร์จ
เพราะว่ามันห้าอ่า มันห้าร้อย cycle charge
อ๋อ มันชาร์จได้ห้าร้อยครั้ง
อ่าอ่าก็คือหมายความว่าต้องชาร์จแบบจากอ่าเขาเรียกว่าอะไรจากศูนย์ถึงร้อย
ศูนย์ถึงร้อยได้ห้าร้อยครั้ง
ห้าร้อย อ่าอย่างสมมติว่าเราอ่าแบตมันเหลือครึ่งนึงใช่ไหมครับเราก็ไปชาร์จอันนี้ก็ยังไม่เต็ม cycle
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนี้
แล้วหนึ่งก้อนเนี่ยใช้ได้กี่ชั่วโมง
อ่าถ้าเป็นตัวนี้อยู่ที่สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีครับพี่น้องครับ
สี่สิบห้านาทีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงหรอกไอ้คำว่าสี่สิบห้านาทีนี่คือ run เลยนะครับ
เออ คือกดแช่เลย
อ่าใช่ปกติเราต้องตัดแล้วก็หยุดใช่ไหมตัดแล้วก็หยุดอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ
เอาเป็นว่ามันผมว่ามันตัดได้ประมาณสัก ตีเป็นว่าห้าสิบครั้งดีกว่า
ห้าสิบครั้ง
ในการตัดมันอาจจะจะมองมองภาพเพราะเลื่อยจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้
เออ
run ต่อเนื่องนะมันตัดแล้วก็หยุดตัดแล้วก็หยุด
ใช่ใช่ตัดแล้วก็หยุด อ่า นี่พามาแนะนำนะ คุณผู้ชมนะ เนี่ยตอนนี้ไอตัวตั้งโซ่ก็ตั้งง่ายนะ คุณผู้ชมนะ ก็หมุนตัวนี้ แล้วก็ไขควงแบนแหย่ไปตรงนี้เลย บวกก็คือตึงอ่ะ ลบก็คือหย่อนอ่ะ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นช่องใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ก่อน อ่า ตอนนี้ก็ติดตั้งโซ่กับบาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เวลาใส่ไม่ตรงก็ใช้ประแจที่เขาแถมมาให้ ก็น่ารักครับ ตัวนี้ก็ไว้ขันน็อตนี้ ไอ้ปลายตรงนี้ก็ไว้ขันตรงนี้ อ่า ปรับหมุนเพื่อให้เดือยตรงนี้เข้าแล้วกับบาร์ก่อนนะพี่ อ่า ค่อยๆใส่นะ ใส่ให้ตรงก่อนแล้วก็ค่อยล็อกน็อตนะ อ่า ประมาณนี้แล้วก็หมุนเข้าไป แล้วก็ขันแน่นด้วยประแจนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับตั้งความตึงหย่อนอีกทีนึง ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น G จี เอส สิบ เอ้ย จี เอส หนึ่งร้อยสิบ แบรนด์ยี่ห้อเนี่ย กรีนเวิร์ค รุ่น จี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้พอประกอบ เอ่อ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นี่คุณผู้ชม โดยรวมแล้วก็ไม่หนักมากครับ ไม่หนักมากครับ มือเดียวได้ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้ไป ไปจับบนอยู่ละ ไปปีนตัดอะง่ายๆนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น safety นะฮะ ก็คือเหมือนไฟฟ้าทั่วไปนะครับ อย่างนี้ อ่า วิธีการใช้นะ ถ้าพี่กดเลยไม่ไป ต้องกดนี่ก่อน นี่ก่อน นี่มัน นะครับ อันนี้คือทำงาน ทีนี้พอผมลองดันเบรกไปข้างหน้าดูสิ ปึ๊บ อ่ะ ถ้าเป็นเลื่อยยนต์ปกติมันจะเป็นเบรกโซ่ แต่นี้ไม่ใช่นะ มันคือ safety มันไม่ทำงานเห็นไหม อ่า พี่จะทำงานได้พี่ก็ต้องดันนี่มาก่อน กด safety จุดสอง แล้วก็กดคันเร่ง อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ไม่ยากครับ เล่น เล่นไฟฟ้าเล่นไม่ยากนะครับ ทีนี้บาร์เขาให้มาก็เป็นสิบนิ้ว เราสามารถขยายได้ตามอัธยาศัยโดยการเปลี่ยนสเตอร์ก็เปลี่ยนได้ร้อยกว่าบาทเท่าที่ถามเมื่อกี้สเตอร์ก็คือตัวตัวขับเคลื่อนโซ่เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น น้ำมันเลี้ยงโซ่ สามารถใส่น้ำมันหล่อลื่นอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นของใหม่นิดนึงนะครับ ก็จะมีหูเกี่ยว ให้อ่าพี่พี่พี่วัดมีอะไรเพิ่มเติมกับตัวนี้ไหมพี่
อ่าตัวนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะ ใช้งานง่ายๆนะ
ใช้งานง่าย
อ่า ประกันสองปีพี่น้องเผื่อใครสนใจเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมอัปเดตให้ตอนนี้ยังไม่ทราบ เดี๋ยวผมแจ้งให้นะครับ ในคลิปนี่แหละ
แต่ตกไม่เกี่ยวนะ ไม่ <laughs> ใช่ตกในต้นไม้
<laughs> ได้ครับอ้าวพามาชมครับ สวัสดีครับ